Action.
ครับวันนี้จะมารีวิวบ้านเดี่ยวขนาดสามห้องนอนสามห้องน้ำ หนึ่งร้อยตารางวากันนะครับ เดี๋ยวพามาดู จุดแรกจะเป็นจุดลงจอดรถ จะมีขนาดกว้างห้าเมตรเก้าสิบลึกไปเจ็ดเมตรนะครับ สามารถจอดรถตู้รถสี่ประตูได้สบายนะครับสองคัน จุดต่อมานะครับที่เราจะให้ดูว่าจะเป็นพื้นที่สนามหญ้าของเรานะครับ เป็นการจัดสวนเราจะจัดสวนหินแล้วก็จะปูสนามหญ้าให้ลูกค้านะครับ แล้วก็มีการปลูกต้นไม้ให้ จุดที่สามตรงนี้นะครับ จะเป็นระเบียงเอาไว้สำหรับเวลาเรานั่งหน้าหน้าบ้าน ชมสนามหญ้าเราได้เลยครับสวยๆเดี๋ยวพามาชมห้องนอนเอ้ยห้องโถงกันนะครับ ห้องโถงขนาดกว้างของเรานะครับ จะโชว์ฝ้าหลุมแบบสวยๆอย่างนี้เลยนะครับ แล้วก็จะมีเคาน์เตอร์ครัวยุโรปให้ลูกค้านะครับ ติดตั้ง ที่ดูดควันแล้วก็มีแก๊สมีลิ้นชักให้พร้อมนะครับ ลำดับต่อไปเดี๋ยวจะมาพามาชมห้องนอน ที่หนึ่งก่อน นี่จะเป็นห้องนอนที่ อยู่ฝั่งด้านขวานะครับ ห้องนี้ก็จะสามารถนอนและสามารถเห็นวิวสวนได้เลย จะมีห้องน้ำในตัวนะครับ ห้องน้ำสวยมาก เดี๋ยวพาไปชม ห้องน้ำรวมก่อน ห้องน้ำรวมนี่สวยมาก ชักโครกนี่เราใช้ American Standard นี่จะเป็นน้ำรถเดี๋ยวเราจะมีกระจกกั้นให้นะครับตรงนี้ เฉพาะห้องน้ำรวม แล้วก็อันนี้จะเป็นห้องนอนที่สองนะครับ จะเป็นห้องห้องนอนที่ อันนี้จะไม่มีห้องน้ำในตัวนะครับ แต่ว่าจะติดกับห้องน้ำของห้องน้ำกลาง แล้วก็เดี๋ยวจะพาไปชมห้อง master bedroom ห้องนี้ ของเรานะครับ ก็จะมีห้องน้ำในตัว แต่ตอนนี้ ยังอันนี้ชักโครกยังไม่เรียบร้อยดีเท่าไหร่ ห้องนอนจะมีขนาดใหญ่นะครับ แล้วก็จะสามารถ take วิวสวนได้เต็มที่เลย เราสามารถเปิดออกมานั่ง ได้เลย โอเคครับ เดี๋ยวจบการรีวิวเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวอัปเดตหน้างานให้ดูอีกทีนึง พอจัดสวนเสร็จสวยแน่นอน
บ๊ายบาย